มาวันแรกก็ให้ถอดเสื้อเลย โหดร้ายมาก
โตก็เป็นอย่างนี้แต่ต้องชื่นชมนะอันนี้คือหน้าถ้าจะหน้าสดแต่ยังหล่อเป๊ะอยู่เลยนะครับคุณมิก
ใช่
นี่
ครับ
ผมตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลยครับไม่ได้ทำอะไรเลย
อุ้ย
ดูสิหน้าสด
อุ้ย
Mik_Thongraya เป็นแบบนี้ หน้าผมของนิวหนวดเป็นแบบนี้นะคะ
แต่งแล้วด้วย
<laughs> แล้วก็แบบต่อเนื่องมาเรื่อยๆมีก๋วยจับยวนบ้ายอจนตอนนี้มาเป็นฟู้ดทรัคบ้ายอครับผม
อุ้ย
แต่อันนี้ขอการันตีนะ
ใช่ครับ
ว่า
ว่ามิกกับพี่ปูผู้จัดการคนดูแลเนี่ยเขาเป็นคนที่ทานแต่ของอร่อย
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ของไม่อร่อยเขาไม่อยากคือเรื่องของกินเรื่องอะไรเนี่ยไว้ใจเขาได้เลย
แต่ชอบตรงที่มีกิมมิคแบบว่าถ้าเราเอาหมูไปที่บ้านแล้วก็จุ่มแป้งเองแล้วก็ทอดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าอยากชิมเนี่ยต้องไปแบบขายยังไงบ้างครับผมไม่ว่าจะเป็น food truck หรือว่าแบบออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับน้องมิก
ครับผมก็ถ้าอยากจะทานที่บ้านนะครับตอนนี้เราก็มีสั่งนะครับผมเข้าไปทักใน IG ของบ้ายอฟู้ดได้เลยนะครับผมมีทั้งหมูยอทอดนะครับผมมีก๋วยจับยวนนะครับเราก็ส่งถึงที่ได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากจะมาทานที่รถฟู้ดทักนะครับตอนนี้เราก็หลักๆเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะอยู่ตรง หน้าร้านวันดีบวงวิมาลานะครับกับสายเลือดสองหัวใจนะครับผมก็ติดตามได้ทางช่อง 7 HD ของเรานะครับผมแล้วก็ฝากครับ ฟู้ดทรัคบ้ายอนะครับผมหรือว่าร้านบ้ายอของมิกนะครับถ้าอยาก ทานที่บ้านนะครับผมทักมานะทักมาได้ครับใน IG บ้ายอฟู้ดบริการส่งถึงที่เลยนะครับผมหรือว่าถ้าอยากมาทานที่รถฟู้ดทรัคนะครับผมตอนนี้หลักๆทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับตรงร้านวันดีๆครับผมรับรองว่าอร่อยมากๆเลยครับอ๋อเปิดตั้งแต่5 โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ใช่
แน่นอนใครที่รถฟู้ดทรัคหรืออยากไปชิมจริงๆนะเดี๋ยวเราจะส่งทีมงานไปสืบเสาะเลย